ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการอบรมจิตใจของตนให้สงบ วันนี้จะพูดถึง นิวรณ์ธรรมอันกลั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีในข้อที่3คือถีนมิทะ ความที่จิตหดหู่ เคลิบเคลิ้ม เบื่อหน่ายท้อถอย อิดหนาละอาใจ ในลักษณะของความเกียจคร้าน เป็นอกุศลธรรม ชื่อว่า ถีนมิทะ ตลอดถึงความ ง่วงงุนด้วยประการต่างๆ ถีนมิทะ นิวรณ์ข้อนี้ ย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลทุกๆคน ที่ได้ปฏิบัติในสมาธิภาวนา คือความง่วงนอน ความที่จิตมืดมน คิดนึกอะไรมองไม่เห็น ท้อถอยเบื่อหน่าย อาการเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว จิตก็ท้อถอย ไม่มีความภาคเพียร ไม่มีอารมณ์แห่งความยินดี ไม่มีกำลังใจให้ตื่น มีแต่เสื่องซึม และท้อถอยไปในที่สุด อารมณ์ของถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วนี้ สรุปความก็คือทำให้ใจมืดมน พระศาสดาได้ทรง สอนธรรมะแก้อารมณ์นี้ไว้หลายอย่าง แต่ก่อนอื่น ขอแสดงตัวอย่างที่พระศาสดา ได้แสดง แก้ถีนมิทะให้กับพระโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย ได้บรรลุโลกุตตรธรรมขั้นต้นคือพระโสดาบัน ด้วยอุปจิตสะเป็นผู้ไปบอก แล้วก็พากันมาเฝ้าที่พระศาสดาที่เวรุวัน ได้บวชแล้ว ฟังธรรมแล้วออกไปปฏิบัติธรรมที่บ้านกาลวานมุตตาคาม ในเขตกรุงราชคฤห์นั้น ท่านไปบำเพ็ญเพียรเท่าไรเท่าไรก็ยังไม่ได้ผล คือ ถูกถีนมิทะครอบงำ นั่งง่วงโงกอยู่ พระศาสดาทรงทราบ วาระจิตของท่านแล้วได้เสด็จไปโปรด พระโมคคัลลานะ ได้กราบทูลถามพระผู้มี กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า บุคคลผู้ปฏิบัติอย่างไร ชื่อว่าสำเร็จล่วงส่วนอยู่จบพรหมจรรย์ล่วงส่วนเป็นต้น พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก้ อาการง่วงเหงาหาวนอนต่างๆคือความง่วงโงกของ พระโมคคัลลานะและการชูงวง โดยใจความก็คือ ต้องเจริญอนุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้าให้ซาบซึ้งลงไปในจิตใจ นึกถึงพระธรรมให้ซาบซึ้งลงไปในจิตใจ นึกถึงพระอริยสงฆ์ให้ซาบซึ้งลงไปในจิตใจ นึกถึงทานที่ตนเองได้เคยทำเคยบริจาคไว้แล้ว นึกถึงปิติแห่งทาน ที่ได้บริจาค ครั้งคราวใดเกิดปิติเกิดความอิ่มใจดีใจว่าเราได้ทำบุญ นึกถึงอารมณ์แห่งปิติของใจในคราวนั้น นึกถึงศีล ที่ตนได้รักษาดีแล้ว จนเกิดความอิ่มใจนึกถึงอารมณ์ อันเกิดจากความอิ่มใจของศีลมาเป็นอารมณ์ เพื่อปลุกใจให้พ้นจากขีดแห่งความง่วงเหงาหาวนอน นึกถึงคุณธรรม ที่ให้เป็นเทวดาเรียกว่าเทวตานุสติ นึกถึงโลกุตตรธรรม ที่จิตของผู้ถึงแล้วย่อมพ้นจากกิเลสทั้งปวง สรุปความพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ จาคานุสติศีลานุสติเทวดานุสติ และอุปสมานุสติ ในที่นี้ขอกล่าวแสดงโดยย่อ เพราะจะได้ไปบรรยาย ในลำดับต่อไปที่ จะได้แสดงอนุสติเพราะธรรมเหล่านี้อยู่ในอนุสติทั้งสิ้น ในข้อนี้จึงขอชี้แจงว่า ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อแก้ถีนมิทะ พระศาสดาทรงสอนต่อไปว่า ถ้า ปฏิบัติอย่างนี้แล้วไม่หาย ให้เดินจงกรม ให้ใช้ไม้ยอนหู ไม่ใช่ว่าไม้ที่มีอันตรายนะที่สะอาด เพื่อให้ใจเกิดสว่าง ให้ใช้น้ำลูบหน้า ให้มองดูดาวนักษัตริย์ที่โล่งที่โปร่ง มองท้องฟ้าโล่งๆโปร่งๆว่างๆให้ใจสว่าง อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าแก้เหล่านี้แล้วไม่ตก ให้พึงพักผ่อนเสีย ด้วยกำหนดหมายว่าจะลุกขึ้น สีหสายา พอถึงกำหนดเวลาลุกขึ้นเมื่อได้พักผ่อนตามนั้นแล้ว รีบลุกขึ้นตามกำหนดนั้น ปฏิบัติตน ให้สะอาดแล้วตั้งใจทำความเพียรต่อ จิตจะได้ พ้นจากภาวะแห่งความท้อถอยง่วงเหงาหาวนอน อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่แสดงมานี้เพราะฉะนั้น การนึกถึงธรรมดังได้กล่าวมานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดังกล่าวมา ล้วนแล้วแต่ละอย่างละอย่างเป็นเครื่องแก้ถีนมิทะ ตลอดจน ปฏิบัติการ ดังได้กล่าวมาแล้วเหล่านี้ เป็นขบวนการแห่งการแก้ถีนมิทะแสดงว่า นิวรณ์คือถีนมิทะนี้ มีภาวะแห่งความรุนแรงไม่เบาทีเดียว สามารถสยบจิตของบุคคลให้ซึมเศร้า ง่วงเหงาหาวนอน กดให้หลับไม่ให้ตื่น อยู่เสมอ ต้องจิตใจมีความเข้มแข็ง ต่อสู้ ทุกๆวิถีทาง คิดให้ตกว่าเราจะไม่ยอมแพ้ ง่วงให้ง่วงแก้ความง่วงให้ได้ สับประงกก็ให้สับประงกแก้ความสับประงกให้ได้ ถ้าตราบใดนั่งแล้วยังไม่หายง่วงจะไม่ยอมลุกจากที่นั่ง ต่อสู้ให้ใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไป อกุศลเหล่านั้นจะสู้กำลังใจแห่งความตั้งใจภาคเพียรของเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ อุบายที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้นั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่จะทำอุบายนั้นให้เกิดขึ้นเป็นผลได้สมบูรณ์นั้นต้องขึ้นกับกำลังใจของเราผู้ปฏิบัติ ใจความก็คือต้องสู้ อย่าท้อถอย ถ้าหากว่าท้อถอยแล้วแม้จะมีอุบายอะไรมากมายประการใดก็ตาม ก็ไม่สามารถจะข้ามพ้นถีนมิทะไปได้ อันหนึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ความง่วงเกิดขึ้นเมื่อเพียรหนักเข้าความง่วงก็ต้องหายไปเหมือนกัน ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าเมื่อเรามีกำลังใจเข้มแข็งเพียงพอดีแล้ว ดังนั้นอกุศลธรรมคือนิวรณ์ดังกล่าวจะเป็นข้อใดก็ตาม จะพ่ายแพ้แก่จิตใจของเราเมื่อมีความเข้มแข็ง จะสามารถข้ามพ้นอารมณ์ของนิวรณ์ให้ถึงซึ่งความดีคือจิตใจเป็นสมาธิได้ ด้วยภาวะจิตแห่งความเข้มแข็ง การต่อสู้ กับอารมณ์ต่างๆนั้น ถ้าหากว่าเราไม่เข้มแข็ง เช่นนั่งสมาธิไป พอเกิดความง่วง ว่าคนเราพวกพอเกิดความง่วงแล้วจิตใจก็อ่อนแอ เมื่อจิตใจอ่อนแอก็นึกถึงที่นอนอยากจะนอน เมื่อนอนตามอารมณ์นั้นๆถึงจะอาการนอนเป็นความต้องการของบุคคลก็จริง แต่เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว อ่อนแอระดับนั้นสมมติว่า นั่งด้วยชั่วโมงหนึ่งง่วงและไปนอนเสีย กิเลสย่อมได้ใจ และรุกล้ำมากยิ่งขึ้น วันต่อไปนั่งได้45 ทีง่วงแล้วก็ไปนอน วันต่อมาเหลือครึ่งชั่วโมงง่วงแล้วก็ไปนอน วันต่อมาเหลือ15 นาทีง่วงแล้วก็ไปนอน วันต่อมาเหลือ5 นาทีง่วงแล้วก็นอน วันต่อมาพอเริ่มหายใจพุทโธหายใจเข้าหายใจออกก็ง่วงทันทีความง่วงคือถีนมิทะรุกร้น รุกเร้าจิตของบุคคลผู้อ่อนแออยู่เสมอ ถ้าหากว่าไม่เข้มแข็งไม่มีทางที่ชนะได้ ต้องเข้มแข็งอย่างเดียวถ้าเข้มแข็งแล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นคือความง่วงเกิดขึ้น ความท้อถอยเกิดขึ้นปลุกใจให้อิ่มด้วยการนึกถึงพระพุทธเจ้า ของเราเป็นผู้เลิศกว่าศาสดาทั้งปวงหรือเป็นศาสดาเอกในโลก ทรงรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่มีอะไรที่พระองค์จะไม่รู้จะไม่เห็น ไม่มีอะไรที่พระองค์จะทรงตรัสว่า ดีแล้วไม่ดีชั่วแล้วไม่ชั่วไม่มี ทรงตรัสอย่างไรอย่างใดเป็นอย่างนั้น ทรงเห็นว่านิวรณ์ธรรม ทุกข้อนั้นมีข้อแก้ได้ทรงแสดงหาทางแก้ไว้ เพียงแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงก็เพราะจิตใจของเราอ่อนแอเท่านั้นเอง เมื่อเรานึกถึงพระบรมครู ที่ได้ทรงประทานหนทางแก้ไขอย่างนี้แล้ว นึกถึงพระองค์ให้เกิดปิติให้เกิดความอิ่มใจ แล้วใช้สติปัญญาพิจารณาธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วนั้นตั้งใจปฏิบัติด้วยความเด็ดเดี่ยว ไม่มีอะไรที่จะต้านทานคำสั่งสอนของพระองค์ที่ทรงแนะนำไว้ดีแล้วได้เลย เพียงแต่กำลังใจของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้น นิวรณ์ คือถีนมิทะ จะ สงบหรือหายไปจากจิตก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของเราดังได้กล่าวมา เมื่อเป็นเช่นนี้การปฏิบัติธรรมเมื่อเวลาประสบนิวรณ์ จึงต้องพยายามเข้มแข็งและแก้ นิวรณ์ที่ถูกแก้ถูกปราบ จนราบคาบแล้ว ถึงแม้ในวันต่อไปจะเกิดอีกก็จริงแต่ก็เกิดอย่างพิการ คือไม่เข้มแข็งเหมือนก่อนแล้วเพราะถูกปราบไปครั้งหนึ่งแล้ว ถึงจะมีมาอีกก็แก้ไม่ยากแต่ถ้าหากว่าเรายอมแพ้เขา ก็ต้องถอยหลังอยู่เรื่อย และเขาจะมีกำลังเข้มแข็งเราก็จะพิการ เพราะฉะนั้นพยายามทำใจของตนให้เข้มแข็งอย่าพิการ พยายามปราบนิวรณ์ให้เกิดความพิการให้ได้ เขาจะไม่รังแกจิตใจของเราหรือรังแกของเราก็ไม่มีความหมายอะไรเราก็จะแก้ตกได้ไม่ยากนัก นิวรณ์ธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีที่พระศาสดาทรงได้แสดงไว้แล้วนี้ จึงเป็นหนทางที่จะทำให้จิตใจของบุคคลเกิดสงบได้ด้วยการทำให้จิตพ้นจากอำนาจของนิวรณ์ ดังนั้น นิวรณ์ข้อที่3ถีนมิทะ พึงใช้ความเข้มแข็งของจิตของเราดังได้กล่าวมาแล้วนี้ตอนนี้ไปพึงน้อมจิตนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้ว นึกถึงคุณงามความดีต่างๆนึกถึงที่เราได้มีศรัทธาภาษาทะในบทเรียนมาในพระพุทธศาสนา ในขณะนี้เป็นโอกาสเป็นลาภอันประเสริฐเป็นบุญอันล้ำเลิศในชีวิตของเรา ไม่มีโอกาสอื่นใดที่จะดีเหมือนกับจะได้บุญมากมายดีเหมือนอย่างกับการบวชนี้ พึงตั้งใจปราบปรามกิเลส คือนิวรณ์เหล่านั้นให้สงบเบาบางและหมดไปจากจิตของตน แล้วตั้งใจภาวนา พุทโธพุทโธพุทโธ ด้วยความมีสติ อย่าลืมเน้นสติเป็นที่ตั้ง สติคุมใจ ใจ ย่อม อยู่ใต้อำนาจของสติเท่านั้น เมื่อสติคุมใจได้แล้ว ใจก็จะเกิดความสงบได้ ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติเพื่ออบรมของจิตของเราให้สงบเป็นสมาธิภาวนาต่อไป